สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว ฝนมาตามนัด มืดฟ้ามัวดิน หลายพื้นที่ฝนตกหนักมาก โอ้ย ไปเบิ่งหลายพื้นที่อีหลีพี่น้อง ฝนตกรอบนี้เนาะครับเนาะ บางหม่องก็มีทั้งฝนทั้งลม บางหม่องก็ฝนตกซื่อๆ เรียบแบบเรียบร้อยเลย ตกอึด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 เลยน่ะนะ แต่ว่ามันมีหลายพื้นที่อยู่เด้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น จังหวัดนครสวรรค์ หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ จังซี่นี่ มันมีหลายพื้นที่ พ่อใหญ่กานต์มีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับเนาะ ในส่วนของที่ได้รับฝนก็เอฟซีเพิ่น โอ้ย ส่งมาให้พ่อใหญ่กานต์เบิ่ง มื้อก่อนสองมื้อก่อนฝนตกหลายว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้วันที่ 10 มีนาพี่น้อง ที่จริงมาวันที่ 10 มีนา มื้อนี้เป็นวันเปิดเด้ มื้อนี้เป็นวันเปิด เปิดรับโชครับทรัพย์ ไผสิเฮ็ดการเฮ็ดงานไปขอสาวหรือว่าไปอิหยังอะ เฮ็ดพิธีอิหยังต่างๆ กะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปิดเพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นว่าเป็นวันเปิด ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งมื้อนะครับเนาะ ในการเฮ็ดในส่วนของเรื่องงานมงคลต่างๆ พิธีงานมงคลต่างๆ เนาะครับเนาะ บ่ว่าจะยกเฮือน บ่ว่าจะขุดหลุมเสา หรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับงานมงคลน่ะ มื้อนี้เป็นวันเปิดเพิ่นว่า แล้ว <coughs> แต่ว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของพายุโซนร้อนรอบนี้เนาะครับเนาะ ที่สิยังอยู่กับเฮา แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 10 เป็นฝนวันสุดท้ายแล้ว แต่ว่าไอ้ซุมที่เหลือวันเนี้ย วันที่ 10 นี่ ถ้าฝนบ่ตกมื้อก่อนนี่ อาจจะได้รับน้ำฝนมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนน้อยละเด้ วันที่ 10 นี่ บางพื้นที่ส่วนน้อยละเนาะครับเนาะ อำนาจเจริญ บ้านพ่อใหญ่กานต์ อำเภอเมือง แล้งต่อไปพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์อยากจะพาไปเบิ่งอยู่ วันที่ 8 มื้อวันที่ 8 ตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ใกล้แจ้ง ฝนตก เบิ่งฟังเสียงหลังคาสันไทยล่ะ ลืม มิดจัด <laughs> ถ้าเป็นแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ เพิ่นจะเอิ้นว่าฝนไล่ไก่ ฝนแผ่นดินหลายจังซี่นี่ ตกส่ำแผ่นดินหลายนี่ นับเม็ดได้เนาะครับเนาะ นับเม็ดได้ หรือว่าถ้าตกกลางเว็นก็ตกตอนเช้าก็ฝนไล่ไก่ เฮ็ดให้ไก่เข้าฮ่มนั่นน่ะ โอ้ย ก็นึกว่ามันสิตกหลาย นับเม็ดได้อยู่ จักเลยบ้านพ่อใหญ่กานต์ไปตกอยู่พุ้นน่ะ กาฬสินธุ์ หนองบัวลำภูพุ้น อึดอึดอึดเลย อ่ะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพซะก่อนเนาะครับเนาะ เอฟซีเพิ่นส่งเข้ามา ไปเบิ่งจังหวัดแรกก็จังหวัดนครสวรรค์เนาะครับเนาะ
ตกหนักไม่หนักดูเอาค่ะทุกคน ดูเอาค่ะ มาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยอะ โอ้โห ทุกคน สุดยอด ไม่รู้ว่าตกแต่เฉพาะตำบลกาก่อหรือเปล่า มาทั้งลมทั้งฝนทั้งเสียงเลยค่ะทุกคน มาครบเลยรอบนี้ ดูค่ะ ใบไม้ปลิวว่อนเลยค่ะทุกคน อยากจะบอกว่า
นี่พี่น้อง เพิ่นก็มี FC เพิ่นก็ถามว่าที่ไหนครับตกแรงจัง เพิ่นก็บอกว่า ลาดยาวนครสวรรค์จ้า ว่านะ โอ้ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าฟ้าบ่ฮ้อง ถ้าฟ้าบ่ฮ้อง ฟ้าบ่ผ่านี่ ถ้าฟ้าบ่เสียงดังก็จะได้คลิปยาวกว่านี้อยู่ แต่นี่เพิ่นก็ย้านเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นผู้หญิงก็ย้านอยู่ โอ้ แสดงว่าตกหลายเติบเด้พี่น้อง พื้นที่จังหวัดนี่เนาะครับเนาะ จังหวัดนครสวรรค์นี่ฝนตกหลายเติบอยู่ เอาไปเบิ่งคลิปต่อไป อันนี้จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง นี่ FC เพิ่นส่งเข้ามาเนาะครับเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ เสียงลมแรงมากนี่ กรุณาแจ้งอำเภอจังหวัดหน่อยนะคะ ที่ไหนครับ หนองบัวลำภูครับ นี่ ที่เพิ่นก็แจ้งเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็แจ้งเรียบร้อยในส่วนของคลิปนี้จังหวัดหนองบัวลำภู นี่ ฝนตกแฮงเติบ เสียดายคลิปที่เพิ่นส่งเข้ามาเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าก็ถือว่าขอบคุณ FC ที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูที่เพิ่นส่งคลิปเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ โอ้ เป็นความโชคดีของจังหวัดหนองบัวลำภูหั่นล่ะพี่น้อง เพราะมันแล้งโดนแล้งหลายล่ะ ฝนบ่ตกจักเทื่อ รอบนี้ฝนตกก็ถือว่าสุดยอดเลย
ฝนใหญ่มาแล้วพี่น้อง ฝนใหญ่มาแล้ว ฝนตกใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นี่ ปานฟ้าฮั่วเลยนี่ ตกแต่ 6 โมงพี่น้องนี่ เป็นชั่วโมงแล้ว อ้าว นำลงมาคักๆ ให้สมกับแล้งมาโดนเด้อ ยาวพี่น้อง ยาว
อันนี้ก็ โอ้ย ตกแฮงพี่น้องเอ้ย อิจฉาเพิ่นเนาะครับเนาะ งัวควายก็จะสำบายแล้วบัดนี้ เย็น อากาศจะเย็นเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งต่ออีกคลิปพี่น้อง อันนี้ฝนตกอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์ฝนก็หลายเติบอยู่ ฝนก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ ฝนตก นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเกษตรกรชาวนาชาวไร่เฮาเนาะครับเนาะ ผักกำลังจะตาย ต้นไม้กำลังจะล้มหายตายจาก ต้นกงต้นกล้วยแห้งเบิด ถ้าได้รับน้ำฝนครั้งแรกของปีนี่ก็ถือว่าตกส่ำนี่นี่ โอ้ย ได้การเลย ได้การเลย ถ้ามันต้นไม้เฮามันปรับเร็วเด้พี่น้อง ถ้าฝนตกคืนนี้จังซี่นี่ มื้ออื่นเช้าไปเบิ่งสดชื่นขึ้นเบิด ต้นมงต้นไม้เนาะครับเนาะ บ่ว่าต้นกล้วย บ่ว่าต้นไม้ไส้หญ้าก็ได้ ในไฮ่นงไฮ่นานี่ โอ้ ถ้าตกปานนี้น้ำห้งเอาเจาะเอาแจะ กบอึ่งก็จะออกเด้อบัดนี้ ฝนหัวปีนี่ เพิ่นเอิ้นว่าฝนหัวปี กบอึ่งมันออกเนาะครับเนาะ อึ่งหลายๆ นี่ก็ออกเด้อบัดนี้ หาของป่าหาของอันนี้ได้เนาะครับเนาะ ฝนตกใส่แล้ว แต่ว่าอย่างจังหวัดอำนาจเจริญ บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ติ นับเม็ดได้อยู่ คนรอฝนก็รอ รอเด้ <laughs> คนรอฝนนี่ก็รอ รอ แบบพ่อใหญ่กานต์นี่ก็รอแล้วรออีก ตกมาเถาะ ตกมาเถาะหั่นล่ะเนาะครับเนาะ บ่ตกจักเทื่อ รอแล้วรออีก เอ้า จะเฮ็ดจั่งใด พยากรณ์อุตุเพิ่นก็ว่า ฝนสิตก ฝนสิตก ครอบคลุมทั่วภาคอีสาน แต่ว่ามันบ่ตกเด้ แต่ถามว่าตกบ่ จะว่ามันบ่ตกก็บ่ได้เด้ มันตกอยู่ พุบๆๆ ไป นับเม็ดได้อยู่นี่แหละ เนี่ย อันนั้นก็ถือว่าตกแล้ว <coughs> แต่ว่ามันตกบ่หลายเนาะ มันตกบ่หลาย มันตกบ่แฮง ลมบนมันน่าจะพัดแฮงนั่นแหละ มันพาไปตกหม่องอื่นพุ้น แต่ว่ายามหน้าฝนนี่บ่ต้องการน้ำก็ตกเด้ ฝนน่ะเนาะครับเนาะ มันก็ความต้องการของคนเฮามันก็บ่พอเพียงคือกันนั่นล่ะ ยามฝนตกมาหลายๆ ก็บ่ต้องการน้ำ แต่ว่ายามนี้มันฮ้อนโพดเด้ล่ะ มันแล้งเนาะ มันแล้ง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ฝนตกอยู่รอบหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าตกคราวเดียว ประมาณ 5 นาที หาย ตั้งแต่หั้นมาบ่ตกอีกเลย ตกก็ตกบ่ทันได้น้ำได้ท่าเด้ ตกก็บ่แฮง ตกปลอกปอกแป๊ก ปลอกปอกแป๊ก ปลอกปอกแป๊ก แบบเนี้ย ฝนปล่อยๆ แต่ว่าอยู่ประมาณ 5 นาทีก็หายไปแล้ว แล้วตกบ่ทั่วเด้ ตกแต่ในบ้านนี่ล่ะ แถวทางนาปากทาง ทางโคก ทางดงพุ้น บ่มีฝน บ่มีฝน หญ้านี่แห้งแล้วแห้งอีกจนตายคอลอ ลู่ตนผู้ที่ปลูกมันสำปะหลัง แห้งตายบัด โอ้ย แถวโคกแถวดงน่ะ ปีนี้นี่มันไฮ่นาบ่ได้ผล หลายๆ พื้นที่บ่ได้ผลพี่น้อง เพราะว่ามันแล้งโพด มันกำลังสิงาม แฮ่งไปใส่ปุ๋ยไว้บัดนี้ ช่วงที่ดินซุ่มๆ อยู่น่ะ ไปใส่ปุ๋ยไว้ พอบ่ได้รับฝนหรือฝนบ่มาเติมนี่ก็แห้งตายคอลอพู้นแหล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็คาดว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวนาไทเฮาเนาะครับเนาะ ฝนตกหม่องใด ฟ้ารั่วหม่องใด เอฟซีทั้งหลายก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ